เฮ้ย โอ้ยเดินมาไกลเหลือเกิน ไม่เจออะไรเลยอุ้ยเจอแล้วเจอเมืองแล้ว เฮ้ย ไอ้หนู เอ้า ครับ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  เฮ้ย แกจะเข้าเมืองทางนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวที่แกยังมีจ่ายเงิน จ่ายกี่บาทครับไปอ่านป้ายสิ ค่าผ่านทางจ่ายด้านในฝั่งซ้าย2เงินเขียว แต่ผมหลงทางนะครับไม่สนหลงทางก็ต้องจ่าย แต่ว่า โอ้โห คือผมไม่มีเงินเลยครับ ไม่มีเงินก็ห้ามเข้า เฮ้ย ทำไงดีอะ คือผมไม่มีเงินจริงๆครับผมโดนเพื่อนทิ้งอะ ผมก็มาอยู่ติดกลางป่าผมเข้าไปเลยได้ไหมอะ คือผมอะ ไม่มีที่อยู่เลยนะครับผมต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ต้องจ่ายเงินก่อน เฮ้ย ทำไงดีนะ หาทางหาทางหาทาง อ๋อ รู้แล้ว งั้น เดี๋ยวผมจ่ายเงินครับ เดินไปด้านในเลยไปจ่ายซะ ฝั่งซ้ายสินะ อ้าวพ่อหนุ่มมาจ่ายเงินสินะ ใช่ครับผมมาจ่ายเงินครับ2เงินเขียวใช่ไหมครับ ใช่แล้วเจ้าหนุ่มโอเคครับ ใส่ไว้ในกล่องใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ได้เลย2เงินเขียว นี่ครับ ไปครับ2เงินเขียว เอ้ยได้เลยน้อง ไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งเลย เปิดนี่คืออะไรล่ะครับ หน้าสวิตช์ที่ตรงหน้าน้องน่ะ เปิดเองเลยอัตโนมือ โอ้อัตโนมือสุดนะ ปิดให้ด้วยใช่ไหมครับ โอ้ยน้องนี่ฉลาดจังเลยใช่แล้วแล้วก็ไปซะ วิ่ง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 ไม่สนละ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  วิ่ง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  เหนื่อย เริ่มมืดสินะ พระอาทิตย์ก็ตก หิวน้ำจังเลย น้ำแต่น้ำเพิ่งกินหมดไปนี่หว่า งั้นต้องไปหาที่ซื้อน้ำซะหน่อยละ ที่ไหนนะจะมีที่ขายน้ำน่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะ วิ่ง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  เฮ้ยเหนื่อยไม่ไหวแล้วหิวน้ำคอแห้ง สวัสดีครับ มีน้ำขายไหมให้น้ำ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  ลุง มีน้ำขายไหมครับลุง น้ำเหรอ ก็ดูเองสิมันมีไหม มันไม่มีครับ นั่นแหละมันไม่มีไง ตาก็มีก็ดูไปสิ งั้นผมขอนมแทนแล้วกันนะ มันอาจจะช่วยได้แทนน้ำโอเคผม นมครับ20เงินเขียวจะฮะจะบ้าแล้วลุง20เงินเขียวนี่มันไถ่กันชัดๆเลยนมมันหายากอะ มีไหมล่ะ20ไม่อะผมไม่มีอะ จะบอกว่าผมไม่มีอะไรสักอย่างต่างหากล่ะไม่มีก็ออกไป จะเข้ามาทำไมเนี่ย ขอโทษครับ ลุงใจร้ายเป็นบ้าเลย ผมอยากจะถามลุงอะอะไร คือว่าผม เพิ่งเข้าเมืองมาผมหลงทางครับคือผมไม่มีที่อยู่อะผมต้องไปคุยกับใครเพื่อแบบผมอยากไอเนี่ย แบบ มีนายกไหมครับนายกที่สร้างเมืองนี้ อ๋อหมายถึงท่านเจ้าเมืองใช่ไหมมีอยู่แล้วสิมันจะไม่มีได้ไงล่ะ แล้วรู้ไหมครับว่าท่านเจ้าเมืองอยู่ที่ไหนครับ แกเดินลงไปตรงกลางนะตรงกลางนะครับแล้วแกก็ทะลุไปตรงกลางเลยแกเดินสายกลางเลย ตรงไปเรื่อยๆแกก็จะเจอ ขอบคุณครับลุง อะไรของเด็ก ขนาดนี้ยังจะบ่นผมอีก จะว่าไปร้านนี้ก็สวยเด่นมากเลยเด่นเกินบ้านเขามากเลย เขาบอกให้เดินมาทางกลางไง แต่ว่าก่อนอื่นเราหิวน้ำมากเลยไม่รู้ทำไงดีเดี๋ยวก่อนนี่ไงน้ำ กลาง ไม่อยากทำเลยแต่ว่า สดชื่นสดชื่น โอ้ยมีแรงละ แต่ตัวเปียกไปหมดเลยแต่มีแรงละ เรารีบวิ่งกันดีกว่า มันดึกแล้ว นี่นะโอ้ตลาดโอ้สวยงาม แล้วก็ทะลุกลาง แต่ว่าเมืองนี้มันตั้งอยู่กลางป่านี่สินะ กลัวงูมันจะเข้ามาเลื้อยพันคอมากเลย บ้านเจ้าเมืองห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ผมขอเข้าไปนะครับ โอเคได้เลย นี่ไงอนุญาตละอนุญาตตัวเองอะนะ <laughs> ไปเลยดีกว่า ไอ้นม ใครเรียก ไอ้นม โอ้นี่ไงครับครับครับ นี่ไอ้นม ฉันเป็นบริการของที่นี่นะฉันอยากจะบอกว่าใครให้เข้าไม่ทราบโอ้ ก็ ท่านเจ้าเมืองครับ อ๋อ ท่านเจ้าเมือง เดี๋ยวครับคุณพี่จะคุยกับผมก็ต้องหันหน้ามาสิอ๋อโทษที ท่านเจ้าเมืองให้เข้าเหรอฉันยังไม่เห็นแกติดต่อใครเลย คือว่าเขาคุยทางถ่ายสายโทรศัพท์ครับ เมืองนี้มีโทรศัพท์ด้วยเหรอเร็วดีเหมือนกันแฮะเพิ่งตั้งได้1 เดือนเอง นะ1 เดือนเองเหรอครับ ใช่แล้วเพิ่งสร้างเอง ได้ยินว่ายังไม่เอาพวกโทรศัพท์เข้ามาแต่ว่าน่าจะเอาเข้ามาแล้วมั้ง ถ้าเจ้าเมืองเรียกจริงๆก็ ไปเลยก็ได้ ฮะผ่านฉันให้แกผ่าน จริงเหรอครับ จริงสิ จริงดิ ก็ใช่ไงเจ้าเลยนักหนาโอเคครับ มีตังค์ มองอะไรของแก เปล่าครับไม่ได้มองนะครับ คือผมแค่สงสัยว่าตรงนี้มันน่าจะดินมันมีแบบดินมันไม่สะอาดครับ ฮะ ดินมันสะอาดด้วยเหรอ ใช่ครับปกติดินมันจะสะอาดกว่านี้ งั้นผมขอแบบเดินปุ๊บมาทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปัดกวาดเช็ดถูเลยนะ แปลกคนเว้ย yes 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 ได้เงินมาฟรีด้วยเว้ย เดินเข้ามาเลยไม่สนใจ โอ้สวัสดีครับท่านเจ้าเมืองใช่ไหมครับ โอ้ใช่แล้ว โห คือผมหลงทางครับแล้วผมก็ไม่มีกระตังไม่มีอะไรเลยครับผมแบบจนสุดๆเลยครับตอนนี้ผมต้องการที่อยู่อะครับคือพอจะมีที่อยู่ให้ผมอยู่แบบฟรีๆไหมครับ เดี๋ยวผมทำอะไรก็ได้เลยทำงานแรกทำอะไรได้หมดเลยครับ มันก็มีอยู่นะ แก มันจะมีตรงนึงนะตอนเดินออกไปอะทางก่อนมาทางบ้านฉันอะ เดินไปทางขวา สุดเลยนะ หัวมุมอะตรงหัวมุมมันจะมีที่อยู่มีเตียงด้วย จริงเหรอครับ จริงสิ โอ้ ทำไมคุณใจดีจังเลยครับท่านเจ้าเมืองมีเตียงให้ผมด้วย รีบไปได้ละกูจะทำงาน ขอบคุณครับ อ้าวคุยกับท่านเจ้าเมืองเสียแล้วเหรอ ใช่แล้วท่านเจ้าเมืองใจดีมากเลย โอ้ยไม่ต้องร้องไห้หรอกถึงไม่เห็นหน้าแกแต่ฉันน้ำตามันไหลออกมามันน่าจะน่าเกลียดมากเลย โอ้ย เช็ดน้ำมูกแป๊บ โอเคครับ งั้นผมไปก่อนนะ เออได้เลย ได้เตียงฟรีด้วย ก็ได้เงินฟรี แม่ ช่างเป็นวันที่เลวร้ายแล้วก็อาจจะดีขึ้นนิดนึง อ๋อมาทางนี้ก็เลี้ยวขวาใช่ไหมโอเค อุ้ยมีอะไรเนี่ยปลูกผักด้วย สวยงามจังเลย เขาบอกว่าวิ่งไปตรงนี้ปุ๊บ หัวมุมเขาก็จะมีที่แล้วก็พร้อมเตียง ที่ทิ้งขยะ โอ้โหน้ำขังอะ โอ้โห โอ้โห ขยะเต็มเลยอุกกลิ่นเหม็นมาก เตียงก็มีจริงด้วย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ แต่ว่า ก็ง่วงแล้วงั้นนอนดีกว่าค่อยมาคุยกันพรุ่งนี้แล้วกันว่าจะเอาไงชีวิตดี ราตรีสวัสดิ์